สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ว้าว
กระซังมาพ้อกันอีกแล้วจ้ากินขนมจีนแล้วใส่บักส้มบักเขือเทศ ต่อเลย อยากกินส้มเนาะจ้ามันก็มีบักม่วงย่านบ่อิ่มก็เลยเอาบักเขือเทศมากินบักม่วงเบาแล้วก็ น้ำจิ้มปลาร้าจ้า มาจ้า แทนกันได้คือกันส้ม แซ่บ แจ่วปลาแดก
แจ่วหวาน
สั่งเขามาสดๆ
กรอบ
บักม่วงส้ม2 กิโล แซ่บแซ่บจ้ะ ลองเด้อ เพราะว่ามะเขือเทศมันจะมีแบบ อมเปรี้ยวอมหวานเนาะ กินกับน้ำพริกปลาร้าเว้ยเข้ากันเข้ากันเสย
มันจะหน่วยแดงๆ มันจะคือเป็นยังไงวะ เอา โอ้ย แซ่บ
แซ่บ
ออกหวานๆจักหน่อยน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มมันแถมมากก็บักม่วงอันนี้แหละ มะม่วงเบา อะไรโฟกัส กินไม่ได้หรอก
แม่นิ่มดูฮะ จะกินเหรอฮะ
จะกินเหรอ
มาจะกินก็มา
ฮะ จะกินเหรอ จะกินก็มา
มา ให้กินอยู่
มันกรอบมันสดแล้วก็แซ่บ
กรอบหวาน
เก็บแล้วก็เอามาส่งเลย
แม่พูดยังไง เขาบอก
มันขวดมันสดๆเลยเนาะ อย่ากระโดด
มากินมา
เป็นไรอะ
เครียด
เครียดอย่างวะ
คงสิเครียดบ่ให้เขามา อ่ะ
กินเบิร์ดนี่ก็นอนเฝ้าหน้าห้องน้ำได้เด้อเนี่ย มะเขือเทศเนี่ย
จะเอ๊ะ
อย่าทำเดี๋ยวมันพังลงมา
จะกินก็มาอย่างนี้ เดี๋ยวมันจะ
มันจะพังลงมาใส่หัวแม่และฉากกัน ไปอยู่กับจูนปะ
ไปไปไปกินเสร็จเดี๋ยวให้กินด้วย
หนูก็จะไปกินนม
ไปกินก็ไปไงแม่ก็บอกว่าให้กินแล้ว ปิดประตูด้วย บางว่ากับหวาน
มันเนื้อกับเปรี้ยว
หวานฉ่ำเลย
อันที่บอกมันจะไม่หวาน
บายบายนะจ๊ะเนาะอยากกินบักเขือม อือฮึ
ยัง
น้ำแตก
กระเด็นออกจากปากว่ะ
อืม
เวกกระแตกเนี่ย
น้ำมันไหล ของน่ากินดีๆ
นั่งกันตรงเนี้ย
อืม ไม่ต้องโน้ตไป แล้วมันจะโดนขาตั้งกล้อง นั่งโน้ต นั่งลงโน้ต ใหญ่ๆแดงๆอ่ะหวาน
นี่ไงออกแดงๆเหรอ
คือสตรอเบอรี่เนาะ
เปรี้ยว
สตรอเบอรี่มันแพง
เปรี้ยวจัง
กินนี่แหละ
มะเขือเทศเปรี้ยว
ไปกินนม
สีแดงสดมากเลยอะ
มะเขือเทศอย่างก็ ไฮโดรโปนิกโปนิกอย่างนี้แหละโปนิกโปนิกอย่างนี้แหละ
เด็ก
ไปเลยไปเลยไปเลย
กรอบ
ยังไงก็กรอบ
สวยพ่อ
บางลูกก็จังสตรอเบอรี่เลย มือฝีลูกไง
กินไปรสค่ะมีประโยชน์ ลุงผิวพรรณ
เก่งหาอันที่ไม่หวานไม่ได้เลย
ไม่มี
มันเปรี้ยวหมดต้องจิ้มอันเนี้ย
อ่ะ ลองดู แม่ก็สุ่มๆเอา
ก็เปรี้ยวอยู่นิดนึงแต่ก็หวาน
ก็กลิ่นนี้แหละรสนี้อ่ะ2 กิโลบ่เป็นหน่อยนะเนี่ย
มันกับว่าเขาใส่มะนาวอ่ะเนี้ย มันก็ชอบกินมะเขือเทศหวาน
รสชาติแบบนี้หมดแหละโฟกัส
ไม่ได้อันนี้มันคือรสอะไรอ่ะ
ไม่รู้
น่ะ
โหจืด
รสจืด มันชอบ
หืม โฟ เฮงว่าวเฮงเฮ็ดใส่เลย
เวลากัดเย็นๆก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
ไม่ดีลูกไม่ดี ขออภัยนะจ๊ะ
คอห่อง
นิ่มใช่ไหม นิ่มคอร้องใช่ไหม
ว้ากินไปกี่มาไม่สิเบิดอีนี่เฟม
คืออยู่ อร่อยอีหลี
กินช่วยกัน
คิดอยาก เห็นข้าวโพดขายคิดพอแล้วอยากกิน ถ้าเป็นประจำเดือนไม่ใช่เป็นแบบนี้นะจ๊ะอยากกินบักส้ม หมู่เขาสิอยาก ตอนก่อนสิเป็นเนาะ อันนี้อะทั้งเป็นทั้งอยาก เพื่อนก็สู้ตาย
สู้ตาย
สู้สู้สู้ตาย
ของชอบ ลูกผู้ใดบ่กินผักลองหัดเบิ่งแล้วจ้ะ
ตอนเด็กก็ไม่ชอบกินผักตอนโตก็จะชอบกินผัก
อืมอืมอืม
พี่เฟรมเคยแกล้งก็กินมะละหวาน
มะละหวาน
จะเฟรมแกล้งก็ชอบแกล้งตลอดเวลา อร่อยจัง
มะละหวาน
ไม่มีละวะ
เวลาแบบกัด น้ำมันจะยังไงวะ มันจะเข้าคออ่ะ
จะเข้าคอคนอื่นไม่เห็นจะเข้าคอเลย
ยังไงไม่รู้
พอยัง
จ้ะ
ยังอ่ะ
มันก็ยัง
นี่อิ่มแล้วเหรอ
อันนี้มันยุบละ
นะ ยุบ โอ้อันนี้เล็กสุดแล้ว
น้อย
น้อยก็กินได้
กินได้
โอ้โหกันหาอันใหญ่ได้แล้ว
อืม
แต่ก็ยังไม่อร่อยดีอ่ะ
อืม อืมพอแล้ว
มันก็ชอบเลยอ่ะ
พอแล้วจ้ะ อิ่มแล้ว เบิ่ง2 โล คือสิเบิดไปละโลหนึ่งคิดว่า
เออ
จังใดก็ขอขอบคุณคนที่เข้ามารับชมจ้าไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้าวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เพื่ออยู่ บ๊ายบายบ๊ายบาย